ที่ชายคนนี้สตาร์ทรถ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องวิชัยศรีสวัสดิ์นะคะวันนี้เราก็จะมาพามากิน
ไป ไปคันสีขาวด้านหน้า น่ะถ้าเราสังเกตรถเก๋ง
ยำขนมจีนยั่วๆนะคะดูดิ
ดังกล่าวในตอนแรกนะครับทำท่าที่ดีเหมือนจะขี่ตรงไปแต่พอแอบไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละตีซ้ายเข้ามาหาเลยเจ้าของมอเตอร์คอร์สคันสีเหลืองที่เห็นนะครับก็รู้สึกแปลกใจว่ามันตีซ้ายมาทำไมวันนี้อ่ะแถมยังขี่มาจอดจ้อตูดอีกท่าทีเริ่มไม่ดีแหละและด้วยความสงสัยของพี่แกเจ้าของมอเตอร์คอร์สนะครับจึงจอดรอในจังหวะนี้แหละให้เราสังเกตที่รถเก๋งจู่ๆก็มีชายเปิดประตูออกมาเจ้าของมอเตอร์คอร์สนะครับมั่นใจมากว่าชายคนดังกล่าวต้องเป็นตำรวจแน่ๆเลยพี่แกก็ไม่รอช้ารีบจับคลัตช์สับเกียร์หนึ่งออกมาแต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วว่าในจังหวะที่หันหลังกลับไปโอ้โหเปิดไซเรนอย่างชัดเจนเลยพอเจ้าของมอเตอร์คอร์สนะครับมั่นใจว่าคือตำรวจสัญชาตญาณของสลิงวิบากมันได้บอกเขาให้รีบหนีในช็อตนี้สติพี่แกโคตรดีอ่ะพอตำรวจเปิดประตูมาปั๊บก็บิดหนีอย่างไวดีนะสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนน่ะและด้วยความฉลาดของพี่แกบวกกับประสบการณ์ของเจ้าของมอเตอร์คอร์สที่ชอบขี่หนีตำรวจอย่างบ่อยพี่แกนะครับได้หาเส้นทางที่เป็นชนบทเพื่อหวังจะสลัดตำรวจคนนี้
ดูสิทุกคนน่ากินมาก เออน่ากินจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ อืม ผักสดอร่อยอร่อย ผักอ่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมคะ แบบว่า เผ็ดๆอ่ะอร่อยอร่อย หืม
ในระหว่างที่ขี่ไปคำนวณไปว่าจะไปทางไหนตำรวจดักรอสับ
หืม
เจ้าของคลิปในอันดับนี้ได้จอดรถคู่ใจพร้อมกับเดินขึ้นบันไดไปชวนเพื่อนแต่พอชะโงกหน้าไปนะครับเพื่อนไม่อยู่สงสัยจะไปหาเค้กเจ้าของคลิปนะครับจึงตัดสินใจ
เผ็ดมาก อืม
มองมานี่หน่อยน้องเจออะไรก็ไม่รู้ นี่
สุดยอดเลย
พาไปเที่ยวสวนลิ้นจี่นะคะ
เผ็ด
นี่ก็คือต้นส้มที่พ่อกับแม่เพิ่งปลูก
เผ็ดมาก
เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอกับฟักทอง วันนี้ก็ขอรีวิวแค่บริเวณบ้าน ในบ้านขอเว้นไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนทัวร์ยาวๆไปเลยค่ะ
แซ่บ
งั้นไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มีเสียง
สวัสดีครับ ผมชื่อแมนแมนเอกสิทธิ์
อร่อยอ่ะ เผ็ด
ผมใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็ก
เผ็ดจริงๆ
ผมก็เลยตัดสินใจไปติว แล้วผมก็ติวเป็นเวลาหนึ่งปี ทุกวันทุกวันผมแทบจะไม่มีเวลาให้โมเลย วันๆก็ทำแต่ข้อสอบแล้วก็ไปวิ่งทุกๆวันเลยทำแบบนี้
อืม เผ็ดมาก เมนูที่สองนะคะ เมนูที่สองนะคะของหวานค่ะ ของหวานนะคะ ของหวานค่ะ เห็นนะคะ ของหวานค่ะ อืม
เสียงเรียกร้องของให้ บ้านเยอะมาก ขอมาก็จัดให้เลยค่ะ นี่ก็เป็นบ้านของเราเองนะคะ เป็นบ้านหลังน้อยในหุบเขา
นี่
บ้านเราก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มีแต่ต้นไม้ อันนี้พอมองจากหน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนาต้นไม้รอบรั้วมีคนถามเยอะมากว่าเป็นต้นอะไร
อืม
พูดด้วยความมั่นใจเลยว่าไม่รู้พ่อเป็นคนที่ชอบปลูกกล้วยไม้มาก หน้าบ้านนี่ก็จะมีต้นลิ้นจี่หนึ่งต้นนะคะ
อร่อยอ่ะ
เป็นพันธุ์กิมเกนค่ะ บอกเลยว่าพันธุ์นี้อร่อยมาก นี่มีตรงนู้นอีกต้นนึงค่ะ จะว่าไปก็เหมือนทุเรียนเหมือนกันนะเนี่ยหลังบ้านก็จะเป็นสวนมะม่วงค่ะ
แถมราคาถูกด้วยนะคะทุกคน ราคาก็ถูกมาก
สวนดอกไม้คนถามถึงเยอะมาก ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เจอกันช่วงสิ้นปีค่ะบ้านเราใช้น้ำประปาภูเขาค่ะ
หืม
ก็จะไหลมาตลอดเวลาเลย อันนี้คือตรงจอดรถนะคะ
อร่อยอ่ะ
ไปไวๆเลยเพราะรกมาก ไปดูหลังบ้านกันค่ะ ระหว่างเดินไปหลังบ้านก็จะเจอกับอ่างปลาดุกแล้วก็ไปต่อค่ะทุกคน
อืม
หลังบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นมุมราวตากผ้าพอมองไปตรงนู้นก็จะเจอไม้กับแถว
ขาดไปแล้ว
ก็ยังอยู่นะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำกับที่ซักผ้าบาบาบา
ยังไม่หมด
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมุมทำคลิปของเราเลยค่ะที่นี่มุมโปรดเลยรางน้ำไม้ไผ่อันนี้พ่อทำให้เราเองกับมือเลย
พื้นที่จะเต็มแล้วนะคะขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราชอบมากทุกคน หลายคนถามว่าน้ำมันไหลมาจากไหนนี่เลยค่ะทุกคน